สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้อยู่เกม Seven Knights คาคาวอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับที่มีการ remake skill ใหม่นั่นก็คือนี่ครับ ลีอะเวคครับผมก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าลีอะเวค จะเป็นยังไงบ้างครับผม มาดูกันที่ skill ของหลวงพี่ เณรคำของเรานะครับผม ก็ skill passive ครับผม ก็เพิ่ม buff critical damage ให้กับทีม 50% ครับผมตัวเองมี buff ป้องกัน damage 3 turn ด้วยกันนะครับผม แล้วก็เมื่ออยู่ในหอคอยนะครับผมไร้ที่สิ้นสุดเนาะ จะ buff ป้องกัน damage 6 ครั้งให้กับทีมนะครับผม ถ้าไต่หอคอยนี่น่าจะ ลงพร้อมกับโนโฮได้แล้วนะ เพราะว่าโนโฮมัน buff แค่2ใช่ปะ แต่นี่ buff 6ให้ทีมครับผมงั้นเอาโนโฮลงด้วยมันเลยแหละทีนี้นะครับใครมีโนโฮครับผม มาดูกันที่ skill ล่างครับผม skill นี้ครับ ก็ลดเลือดศัตรูครับที่มีค่าพลังป้องกันสูงสุดให้เหลือ1ครับผมจำนวน1เป้าหมายแล้วก็ลดเกราะ ป้องกัน2ครั้งนะครับผมแล้วก็ไม่ใช้ skill นี้ไปแล้วนะครับผมหากใช้ skill นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม skill นี้จะเปลี่ยนนะครับผมไปทันทีครับผมกลายเป็นนะครับ skill 1เนาะลดเลือดศัตรูที่มีค่าป้องกันสูงสุด ให้เหลือ1ครับผมจำนวน1เป้าหมายแล้วก็จากลดเกราะจะกลายเป็นเด้ง buff นะครับผมเอฟเฟกต์ทั้งหมด3 turn นะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะน่าจะจับรวมกันไปทีเดียวก็สิ้นเรื่องเนาะให้มันวุ่นวายทำไมเนี่ย skill บนครับผมก็โจมตีกายภาพ5เป้าหมายครับ 70% นะครับผม3ฮิตศัตรูติด debuff ครับผมลดพลังป้องกันแล้วก็ damage รวม 40% 2 turn นะครับผมแล้วก็เมื่อใช้ไปแล้วหากใช้ซ้ำนะครับผมก็จะเปลี่ยนอีกแล้วครับ กลายเป็นโจมตีกายภาพ5เป้าหมายครับผม คราวนี้เป็น 100% ครับ3ฮิตศัตรูติด debuff ลดพลังป้องกันแล้วก็ damage รวมจาก 40 กลายเป็น 60% นะครับผม สำหรับ skill นี้เนาะมาดูกันที่ skill Awake ของ เณรคำของเราครับก็นะครับ skill นี้ครับจะเรียกร่างแยกที่มีคุณสมบัติเท่ากันกับตัวจริงนะครับผม ออกมานะครับผมแล้วก็จะสามารถใช้ skill นี้ได้ครับผมก็ต่อเมื่อ ทีมเรามีที่ว่างหนึ่งตำแหน่งนะครับผมสำหรับร่างแยกเนาะเอามายืนแทนนั่นแหละครับผมก็ตามนี้ครับสำหรับลีเวคครับผมไปลองใช้กันดูดีกว่าครับว่าเป็นไงครับผม มาครับเราเนี่ย เรียกตัวยืมออกมาอีกครับยืมเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งเอาดิ วิ่งมารถกระหน่ำ summer sale ครับวันนี้ นี่รถแรกอยากแถมโนโฮรถก่อนครับ ไป2ตัวเท่านั้น แล้วก็ซีนโดดสับแบบนี้ครับไม่น่ามีปัญหาดูแล้ว เราโดดใส่ก่อนแล้วครับผมล่วงไป2ครับ นี่ไงล่ะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปนะหนู นี่รถอีกทีครับผม นี่ แล้วนี่ครับ ไปเรา จัดไปครับรีรถต่อครับผม รถกระหน่ำ summer sale นี่เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นปืนครับ นี่ครับตบเซอินก่อนครับ หลวงพี่ของเราครับตบเซอิน แล้วก็ คิดสับหัวไปเลยครับผมเรียบร้อย หนึ่งตัวสับอีกที ยังอยู่ นี่ครับ มีประเคนใส่ skill เท่าไหร่ใส่ให้หมดครับผม โดนยิงครับผมนี่เนี่ย ยังอีก คนเดียวรู้สึกว่าจะห้าวแล้วกันนะยูรี่ ยูรี่ครับ ตบอีกทีแล้วก็ลดครับผมนี่ จิ้มรักแร้ทีหนึ่งครับผม นี่ปาหนังสือใส่ครับ เหมือนเดิมครับเราก็ เริ่มต้นด้วย โนโฮครับผมง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมากมายครับ นี่ครับ พ่นเลยครับผมเปิด เรียบร้อย2ตัวครับ ยังอีก ยังอีก จ่อยิงลี แต่ว่าไม่น่าจะเป็นไรครับ ดูแล้วนี่โดนตบครับ เสียบอีกทีหนึ่งครับผมเรียบร้อยหนึ่งตัวครับผม แม่ ครับ รูลียิงครับแต่ว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจิ้มอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับ ไปฟันสไปนะคิดผิดหรือเปล่าคิดผิดหรือเปล่าไอ้น้อง เซยินสับลีครับแต่ว่าแหมหลวงพี่เรายังอยู่นะนี่ครับ จิ้มแรงๆทีนึงครับเซยินเลือดล้นเลยครับผม แต่ก็ตบอีกทีนึงครับผมง่ายๆนี่ครับ เสียบอีกที ตบอีกทีครับผมนี่มีเท่าไหร่ประเคนใส่ให้หมดนะครับ โดนยิงครับผมโอ้โห นี่เอาหนังสือทับหัว ตบอีกทีนึงครับผม ตบอีกทีนึงแล้วก็ลดเลือดครับผมเรียบร้อย นี่ โอ้โดนยิงครับ ทะลุป่ะไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้แล้วมาเวกอะไรตอนนี้ไม่ได้กดไอ้บ้า เป็นการลงทุนที่ คุ้มค่าเหลือเกินครับผมมาต่อครับ โอ้โหนี่ครับ
그대에게 암시를.
ดิ่งทีหนึ่งครับผม แล้วก็โอ้โหลดเลือดครับ ปึ๊บ ดู เสียบครับผมเรียบร้อยหนึ่งตัวครับ ดูครับซีนสับทันทีครับผม แต่ว่าเรายังอยู่นะ นี่ครับ ไปตีเอสไปได้วะ ไม่ตีลูลี่ไม่ตีลูลี่ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรยังอยู่อยู่ ไม่เป็นไร ตู่ครับแม่ เสียบ แล้วก็จี้บีนึงโอ้โหแล้วตีนสับเลยครับผม แต่ว่า ไม่น่ามีปัญหา โอ้ยไปตีเสียอีกไอ้บ้า แล้วโดนยิงทะลุบัฟครับผมโอ้โห โนโหน่าจะล่วงก่อน ว่าแล้ว ดูครับ นี่ครับ ลีเราจัดทันทีครับผมปึ้ม โอ้โหแล้วยิงครับ3ตัว โดนไหม ลีเรา ไปก่อนแต่ว่าแยกล่างก่อนแล้ววะ <laughs> ไม่ไหวละ โดนสับต่อครับผม อ่ะ เรานี่ครับ เอาไปกินก่อน เมื่อกี้โดนสุ่มเข้าไปครับ ลูลิยิงทีเดียวล่วงหมดครับผม3ตัวแต่ว่า สบายครับเหลือตัวเดียวแบบนี้สบายครับ นี่ครับตบทันทีครับผมนี่ตบเด็ก นี่แน่ มาครับเราไปต่อครับเรียกมาเลยครับผม ลูกพี่ออกมาน่าแล้วครับผม จัดเลยครับผมมา พ่นครับ ปืด ลดเลือดเลยหนึ่งครับไอ้นั่นก็หิวทันที แล้วไงครับผม ไม่ได้สนใจหรอกเฮ้ย มีตัวหิวนะครับ กวนดูสับนี่มันชุดสามก๊กมากันให้หมด ตบนี่ เอาดิเมียเองจะช่วยได้เปล่าเมียเองจะช่วยได้หรือเปล่าลิโป้ ยิง ไงล่ะตกม้าเลยทีเดียวผม นี่ เมียเองก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะโป้เอ้ย หิวอีกครับผม ดูยังหิวอีก ครับเราตบคันนี้ครับผมตบต่อครับ นี่ แล้ว นี่ครับ ขงเบ้งปล่อยไฟลงมาแต่เรา ลงมาอีกทีดิ เรียบร้อยกวนอู ไงล่ะ ขงเบ้งปล่อยอีกแล้ว ดู นี่ยิง แล้วก็ เราเรียกออกมาครับพลพรรค ตายสองครับผม เรียบร้อย นี่ครับ มา นี่ครับมาครับเรียกมาแล้ว ทุบทันทีครับผมเราอย่าปล่อยให้รอดครับทุบทันที จัดไปนี่ ขงเบ้งนี่สกิดก็ล้มครับผม มาต่อครับ พึบพับไปหมดครับโอ้โหมาครับ มาบรรเลงพินหิวก่อนหิวก่อนก็เสร็จครับแบบนี้ พ่นทันทีครับผม นี่สองตัว นี่ อ้าว ยังอยู่อีกบ้าเอ้ย นี่ครับ โหลิโป้ปั่นแล้วผม เดี๋ยวจะเอาให้ตกมาเลยนี่ นี่ เอาเข้าไปครับผม นี่ครับมา โป้ตกมาไปซะเองเอ้ห้าวนัก ตบอีกทีครับผม อุ้ยเพิ่มพลังป้องกันในทีมครับ แต่ว่านี่โดดเข้ามาจิ้มรักแร้ดื้อๆแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วโอ้โหจูโล่งครับ ปั่นแบบนี้ ไม่น่ารอดครับ ขอ หายไปสักกวนอู นี่ครับเราตบต่อครับผม ดูครับ จิ้ม แต่ว่ายังอยู่นะเรา อ่ะ นี่ครับ นี่แล้วเราก็ ปาระเบิดใส่ครับเรียบร้อย นี่ครับ ไป เรียบร้อยหายไหม แล้วก็ ไอ้นี่ก็ ห้าวแล้วเกิน <laughs> ขุนหอกทะลวงไส้เดียว นี่เป่าให้หายไปเลยทีเดียวในบัตรดลไป นี่ครับยิงทิ้งครับผม เอาอะไรบ้างใหม่อุ้ยลีเรา จะล่วงแล้ว นี่ โอ้ยังไม่ตายว่ะ นี่แน่จิ้มอีกทีหนึ่งครับผม มา ลูลี่ครับ ไหวหรือเปล่ารู้ดิ น่าจะไม่ไหวครับเอามายิงทะลุเกาะอย่างเดียวนะ ไม่ครับรถเรือลิโป้ครับผมไอ้นั่นก็ฮิว ฮิวเหรอ ขอยิงทีครับผม สี่เป้าหมายไป ไม่แน่ ตายหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ จัดต่อครับเรา นี่ทุบกวนอูกันครับนี่จิ้มรักแร้ทีนึง หิวได้หิวไป หิวได้หิวไปน้อง หิวได้หิวไปหิวดิ <laughs> หิวไม่ทันละ จัดต่อครับผมทะลุปั๊บ อย่างอีกอย่างห้าวอยู่ นี่ครับ รถกระหน่ำซัมเมอร์เซล2ตัวเลยทีเดียว ยิงทิ้งครับผม นี่ ยังไม่ตายว่ะ ยังอยู่อีกไอ้นี่ ขออีกทีครับ นี่ห้าวแล้วกัน นี่ครับทุบไป นี่ครับยิง อีกทีโอ้โหล่วงเลย หน้าหงายเลยทีเดียว ไม่รอดหรอกจูลุง กลับหลุมไปยังสู้อยู่แล้วคนเดียว ห้าวหาญเหลือเกิน นี่ครับโดดก็ไปจิ้มรักแร้ เอาให้หงายโอ้โห ยังไม่อยู่ยังอยู่อีกวะ ทนขนาดนี้วะ หมั่นไส้ละทะลุบัฟเลยดีกว่าหนูลิพี่หนู โอ้โหโดนปั่นแล้วครับผม มาหนู พอเถอะจูลงพอแล้ว นี่ หมดโปรโมชั่นแล้วเรียบร้อยครับผม ก็ตามนี้ครับสำหรับ ลีอะเวคนะ ถือว่ามาลงหอคอยสนุกสนุกแล้วกันครับผม นี่แหละครับลีอะเวคครับผมก็ remake skill ใหม่มาครับ เหมาะสำหรับเอาไว้ไต่หอคอยอย่างเดียวอยู่แล้วครับตัวนี้เนาะแต่ก่อนก็ ไต่นะแต่ว่า หลังๆมานี่เริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วครับแต่ว่าตอนนี้นะหอคอยเริ่มขึ้นยากนะครับผมปรับมาใหม่เนี่ย ตอนนี้ปรับมาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวครับก็ passive นะเพิ่ม white shield ให้กับทีมเรา6ครั้งนี่ถือว่า ค่อนข้างเยี่ยมนะ แล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะเพิ่ม critical damage เนาะให้กับทีม 50% แถมมี skill ลดเลือดเหลือ1นะครับผมเพิ่มแรกแยกมายืมเพื่อนมาอย่างเงี้ยเพิ่มโนโฮเข้าไปอย่างเงี้ย <laughs> ก็น่าจะทำให้ เราสามารถเล่นหอคอยนะโหมดหอคอยได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ตามนี้ครับสำหรับ ลีอะเวค นะผม ก็ขอบคุณครับแฟนเพจ Seven Knights for Kakao Thailand นะผมสำหรับข้อมูลกิจกรรมนะครับผมแล้วก็การอัปเดตต่างๆนะครับผมขอบคุณคุณนันทิกาถาครับจากแฟนเพจ Seven Knights คาวนะครับผมไทยแลนด์นะครับผม ก็สำหรับ ข้อมูลการแปล skill ทุกๆตัวละครครับที่ผมเอามาทำคลิปนะผมแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนครับที่มารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกๆท่านครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม